สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวห้างหรูอีกแห่งหนึ่งของเมืองหัวหินนะคะ เมื่อมาถึงหัวหินแล้ว นักท่องเที่ยวมักจะไม่พลาดที่จะมาเที่ยวเดินเล่นที่ห้างบลูพอร์ตหัวหินResort Mall นะคะ ที่นี่จะมีศูนย์อาหารที่มีแต่ร้านอาหารอร่อยๆทั้งนั้นเลยค่ะเพื่อนๆ ส่วนวันนี้เราจะแวะมาทานอาหารเพิ่มพลังกันที่นี่ก่อนที่จะเดินทางไปเที่ยวที่อื่นต่อค่ะ เมนูวันนี้ที่เราเลือกทานก็คือเมนูข้าวไก่ทอดก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นและเมนูข้าวแมว นั่นก็คือข้าวน้ำพริกกะปิปลาทูทอด เมนู Back to Basic ที่ต่อให้เอาสเต็กมาแลกก็ไม่ยอมค่ะเพื่อนๆ ภายในศูนย์อาหารแห่งนี้กว้างขวางสะอาดสะอ้าน มีอาหารอร่อยๆให้เลือกทานหลายร้านเลยค่ะเพื่อนๆ ราคาก็สมเหตุสมผลไม่แพงจนเกินไปค่ะ ทานอาหารเสร็จแล้วเราก็ไปเดินชมห้างร้านต่างๆภายในห้าง เดินผ่านร้านเค้กสไตล์สวยๆ ก็เลยถ่ายวิดีโอเก็บไว้เป็นไอเดียในการทำเค้กสวยๆค่ะ ที่นี่ยังมีร้านทาโกยากิขายด้วยนะคะเพื่อนๆ แต่ไม่มีโอกาสได้ลองชิมค่ะ ถ้ามีโอกาสหน้าจะไม่พลาดเลยค่ะ เพราะยังไม่เคยลองทานมาก่อนเลยในชีวิต ดูไปดูมาก็น่าลองไปอีกแบบนะคะเพื่อนๆ ตามมุมต่างๆของห้างจะมีการจัดสถานที่ไว้ให้นั่งพักผ่อนหรือทานอาหารสวยงามน่านั่งมากเลยค่ะเพื่อนๆ ส่วนร้านนี้จะเป็นร้านขายหุ่นยนต์โมเดลเหมือนจริงของ character ต่างๆในภาพยนตร์ชื่อดังทำได้เหมือนจริงจนน่าทึ่งเลยค่ะเพื่อนๆ นอกจากนั้นภายในห้างนี้ยังมีร้าน gift shop ของฝากสไตล์ไทยๆสวยๆ ให้เลือกซื้อกันด้วยค่ะ น่าจะถูกใจบรรดานักท่องเที่ยวต่างชาติที่กำลังมองหาของฝากไทยๆแน่นอนค่ะ ที่ห้างบลูพอร์ตแห่งนี้ยังมีซุปเปอร์มาร์เก็ตที่มีผลิตภัณฑ์สินค้าวัตถุดิบจากหลากหลายประเทศทั่วโลกวางจำหน่าย รวมไปถึงอาหารสดประเภทซีฟู้ดก็มีค่ะ ส่วนอันนี้ไม่ใช่อาหารนะคะเพื่อนๆ แต่เป็นกิ๊บติดผมเก๋ๆจากร้านแห่งหนึ่งในบลูพอร์ต มีทั้งกิ๊บติดผมซูชิ ซาชิมิ ขนมจีบ ข้าวต้มโจ๊ก ถ้าใครชอบกิ๊บติดผมที่ไม่เหมือนใคร แนะนำร้านนี้เลยค่ะเพื่อนๆ เอาไว้ติดตอนไปกินซูชิ ซาชิมิ ก็น่ารักมุ้งมิ้งดีนะคะ ก่อนจะเดินทางกลับ เราเห็นมุมถ่ายรูปสวยๆ ก็ต้องถ่ายเก็บไว้เป็นความทรงจำของครอบครัวกันหน่อยค่ะ เราออกจากห้างบลูพอร์ตมาตั้งใจที่จะไปเที่ยวตลาดนัดยามค่ำคืน แหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ที่ชื่อว่าหัวหินวันนะคะ แต่สรุปว่าตลาดที่นี่เปิดแค่วันเสาร์ตอนกลางคืนอย่างเดียวนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสผ่านไปที่นี่ตรงจังหวะกับวันเสาร์พอดี อย่าลืมแวะเที่ยวและเก็บภาพบรรยากาศมาฝากเราบ้างนะคะ เพราะเราคงไม่มีโอกาสได้กลับไปอีกนานค่ะ วันนี้ไหนๆก็มาแล้ว ก็เลยปล่อยให้เด็กๆวิ่งเล่นปีนป่ายกันตามสบายค่ะ ที่นี่ยังมีคาเฟ่ร้านไอติม station บนขบวนรถไฟอีกด้วยค่ะเพื่อนๆ แต่วันนี้เราต้องรีบขับรถเดินทางกลับบ้าน ก็เลยไม่มีเวลานั่งที่ร้านคาเฟ่แห่งนี้นะคะ เอาไว้ถ้าเรามีโอกาสกลับไปเที่ยวอีกครั้ง เราจะเก็บภาพบรรยากาศมาฝากกันนะคะ ส่วนวันนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ครอบครัวเราด้วยนะคะเพื่อนๆ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ